ปี 64 ผมคิดว่าสำหรับประเทศไทยก็ยังต้องเผชิญกับ 3 ปัญหาหลัก คือ 1 ปัญหาโควิดนะครับ 2 ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ 3 ปัญหาการเมือง ซึ่งทั้ง 3 ปัญหานี้ก็ยังคงดำรงอยู่ เพียงแต่ว่า ระดับของความ อ่อน ความแรงของปัญหาเนี่ยก็อาจจะมีรายละเอียดแล้วก็ ระดับที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับหลายประเทศในโลก อย่างน้อยเนี่ย ทุกประเทศในโลกเนี่ยก็เจอ2ปัญหาแรก ปัญหาที่1ก็คือปัญหาโควิด2ปัญหาเศรษฐกิจ แต่ว่าการเมืองก็อาจจะมีบางประเทศ ไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องยอมรับว่าก็มีปัญหาอยู่นะครับ เรื่องโควิด ความจริงต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับในการแก้ปัญหานี้จนเป็นที่ยอมรับในระดับโลกว่าเราอยู่ในลำดับต้นของโลกที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะ มีปัญหา ย้อนกลับมาบ้างบางส่วน แต่ก็ยังไม่ถึงกับลุกลามไปทั่วทั้งประเทศ นะครับ ซึ่งอันนี้ รัฐบาลก็กำลังเร่งรัดแก้ไขปัญหาอยู่ แต่ทั้งหมดก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของ ทุกฝ่ายรวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกับที่เคยให้ความร่วมมืออย่างดีจนกระทั่ง การแก้ปัญหาประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็แน่นอน ทุกประเทศก็มีปัญหาเดียวกัน เพราะว่า เมื่อมีปัญหาโควิด การเดินทางข้ามไปข้ามมาระหว่างประเทศเนี่ยก็มีปัญหาอุปสรรค แล้วก็กระทบไปถึงปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะครับ เศรษฐกิจปี 64 ก็มีผู้ทำนาย ว่าสำหรับเศรษฐกิจโลก IMF ก็ คาดการณ์ว่า โอกาสจะเป็นบวกนี่มันก็มี นะครับสำหรับประเทศไทยก็ สำหรับการคาดการณ์ของ สภาพัฒน์ก็บอกว่าก็จะเป็นบวกนะครับ แม้แต่การส่งออก ก็มีการประเมินว่าโอกาสที่จะเป็นบวกก็มีนะครับ อาจจะยกเว้นในเรื่องของการท่องเที่ยว ที่เป็นกลไกขับเคลื่อนหลักอีกตัวหนึ่งสำหรับการนำรายได้เข้าประเทศที่จะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดมาประกอบด้วย เพราะว่าท่องเที่ยวที่ผ่านมานั้น เราเป็นการท่องเที่ยวแบบสองขา คือหนึ่งพึ่งการท่องเที่ยว จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศกับ2นักท่องเที่ยวไทย ตอนนี้ต้องยอมรับว่าขาแรกเนี่ย เราก็เช่นเดียวกับหลายประเทศในโลกที่ยัง ติดขัดอยู่ไม่สามารถนำนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาทำรายได้ให้ประเทศได้เพราะนั้น ปีหน้าก็ ถ้าสถานการณ์โควิดในภาพรวมของโลกไม่ดีขึ้นก็จะต้องพึ่งไทยเที่ยวไทยต่อไป อันนี้ก็คือภาพรวมๆส่วนในเรื่องของการกระตุ้นการบริโภครัฐบาลก็มีหลายมาตรการ นะครับ ที่ ออกไป ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนหรือพาณิชย์ลดกระหน่ำข้ามปีเพื่อช่วยลดค่าครองชีพประชาชนในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรืออื่นๆแม้แต่ ประกันรายได้เกษตรกรที่ช่วยให้เกษตรกรซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย มีเม็ดเงินเข้ากระเป๋าแล้วก็สามารถนำมาจับจ่ายใช้สอยทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ เป็นต้นครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายตัวโควิดจะเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับอันนี้ก็จะ ต้องดูต่อไปว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรวัคซีนสามารถที่จะนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิผลอย่างที่คาดหวังกันไว้มากน้อยแค่ไหน ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะชี้วัดด้วย ถ้า ไม่มีใคร หรือไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไปกว่าที่เป็นอยู่ในปี 63 ก็น่าจะเบาบางลงไปได้ ในความเห็นของผมนะครับยกเว้นมีใครมาสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติม ไปจากที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าทุกอย่างเดินหน้าไปได้นะครับตาม ที่ ได้มีการดำเนินการอยู่ในขณะนี้โดยไม่มีปัญหาอุปสรรคไม่ ไปสะดุด ผมคิดว่านี่ก็เป็นเงื่อนไขใหญ่ที่ถือว่า ก็จะช่วยลด ความ รุนแรงทางการเมือง ลงไปได้ในปีหน้า ผมคงไม่สามารถนิยามคำสั้นๆได้แต่ว่าผมคิดว่า เราก็ เหมือนกับทุกประเทศในโลกครับ ที่ก็ต้องเผชิญปัญหาเดียวกันแล้วก็คล้ายกัน เพียงแต่ว่าแต่ละประเทศหรือประเทศไทยก็มีรายละเอียด เชิงลึก ของเรา ซึ่งทุกประเทศก็มีรายละเอียดเชิงลึกของตัวเอง นะครับ